ทุบลงปั่นขึ้นเงียบ นะครับ ก็เรียกว่าเป็น mini cycle ที่เรามองว่าตลาดมันมันอยู่ใน cycle แบบนี้ Alphabet เผยรายได้ดีกว่าคาด หนุนหุ้นแม่อากูพุ่งเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ after hours หลังจากบวก สองจุดห้า ในช่วงเวลาซื้อขายปกติ นี่คือข่าวใหญ่สุดในตลาดสหรัฐเมื่อคืน ขณะเรื่องสงครามการค้าค่อนข้างเงียบ จีนชัดเจนไม่รีบคุยกับทรัมป์ขณะการเจรจาระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ ตลาดการเงินโลกดูเหมือนอยู่ใน mini cycle ทุบลงปั่นขึ้น แล้วก็เงียบไปตามความเคลื่อนไหวของสงครามการค้า หากยังไม่หลุดพ้นจากวัฏจักรย่อยดังกล่าวแล้วข่าวเงียบๆอย่างนี้ เราก็ยังคงต้องตื่นตัวเตรียมพร้อมรับมือความผันผวนรอบใหม่ วันนี้คอมเมนต์เกี่ยวกับกองทุนนะครับที่ไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือกลุ่มกองทุนที่คนมักใช้เป็นแกนพอร์ตหรือ core port อย่างเช่น เค ที ยู เอส นะครับลงทุนใน Master Fund ของ Alliance Bernstein นะครับที่ลงทุนในหุ้นใหญ่เติบโตสูงของสหรัฐ แล้วก็มี benchmark เป็น Russell หนึ่งพัน Growth นะ Russell หนึ่งพัน คือหุ้นใหญ่ แล้วก็ Growth ก็คือหุ้นที่เติบโตสูงกว่าตลาด นะก็ดูน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากเติมแกนพอร์ตดูดูไว้และอยากหาจังหวะเติมผมคิดว่าจังหวะนี้เป็นเวลาที่ดีของนักลงทุนระยะยาวนะ เป็น valuation ที่ดีนะผลประกอบการ Google Alphabet ออกมาก็ให้ความมั่นใจระดับหนึ่งว่าเอ้ยหุ้นคุณภาพสูงอย่างเนี้ย มันยังมีผลประกอบการที่ดีท่ามกลางข่าวที่ดูผันผวนแต่ว่าผลประกอบการยังไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ valuation ดูน่าสนใจนะครับ เค ที ยู เอส ไม่ได้พูดบ่อยนะ แต่ว่าใครที่อยากเติมแกนพอร์ตเนี่ยน่าจะลงทุนระยะยาวได้นะ จุดนี้เป็นจุดเข้าที่ดี เค ที ยู เอส นะครับ รวมถึงใครที่อยู่ในเกมของเรา Adventure นะก็คือการผจญภัยของ Fund to Do ก็ให้ เค ที Energy เค ที Oil น้ำมันยังต่ำเกินไปสำหรับ assumption เศรษฐกิจอย่างนี้ก็คือไม่ถดถอยนะเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจใหญ่ๆไม่ถดถอย นะครับ เค ที Energy เค ที Oil น่าสนใจรวมถึง เอ่อ วิกซ์ Index ดัชนีความกลัวยังอยู่ในระดับที่สูง แต่ว่าไม่น่าจะ escalate ไม่น่าจะกลับตัวขึ้นไป อย่าง สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนแล้วนะ ก็เรียกว่านักลงทุนระมัดระวังตัว นะความกังวลค่อนข้างคลี่คลาย สภาพคล่องในตลาดยังคงสูง ไม่ได้มีผู้ชนะชัดเจนเนี่ยบิตคอยน่าจะดี แล้วก็มีเริ่มมีโมเมนตัมเข้ามานะ เอ่อ เค ที Blockchain แล้วก็ เค ที เอ่อ Bitcoin อี ที เอฟ Fund of Fund ยู ไอ สำหรับนักลงทุน ยู ไอ นะ ก็น่าจะยังคงเข้าได้ในวันนี้ นะรวมถึงถ้าใครที่ยังไม่ได้มี เอ่ออยากจะสนใจอะไรอย่างชัดเจนนะ เราเข้าจีนอย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าหุ้นจีนอย่างในฮ่องกงเนี้ยดัชนีฮั่งเส็งก็ยังอยู่ในระดับซื้อนะครับสำหรับเราอย่าง rebound ขึ้นมานิดเดียวเองลงมาเยอะนะครับก็น่าเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนแบบซื้ออยู่ยาวเลย นะในขาขึ้นที่เราเชื่อว่ายิ่งใหญ่มากในรอบนี้อภิมหากระทิงนั่นเองของจีนนะครับซึ่งตรงนี้คนยังค่อนข้างกังวลเนี่ยก็ใช้เป็นโอกาสในการสะสมนะเรามั่นใจมากว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้หรอกจีนเตรียมพร้อมมากๆสำหรับการยื้อยาวกับทรัมป์แล้วก็ทรัมป์เองก็เขาก็ต้องดูนะเพราะว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยช่วงปลายปลายปีเขามี midterm election นะมีแรงกดดันมากมายที่จะทำให้เขาจบนะครับ นะแล้วก็จีนก็ได้เปรียบมากๆในสงครามการค้ารอบนี้นะมันมันสถานการณ์มันต่างกันนะเราไม่รีบคุย เค ที A Shares เค ที China ก็เป็นกองทุนติดดาวของเดือนนี้และสามารถที่จะซื้อสะสมได้ทั้งคู่อย่างต่อเนื่องนะครับ Happy Weekend ทุกท่าน แล้วพบกันสัปดาห์หน้า คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ